สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาอ่านหนังสือภาษาไทยมานีมานะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เล่มที่หนึ่งกันค่ะ สำหรับเล่มที่หนึ่งมีทั้งหมดสิบห้าบท คือบทที่หนึ่งถึงบทที่สิบห้า เราไปฟังกันเลยนะคะ บทที่แปด จันทร เช้าวันหนึ่ง มานีชูใจเดินมาโรงเรียนด้วยกันพอมาถึงทางแยกที่บรรจบกับถนนใหญ่ เขาแลเห็นจันทรกำลังเดินขึ้นสะพาน ขาข้างหนึ่งของจันทรพิการลีบเล็ก ทำให้เขาเดินกระโผกกระเพก มือข้างหนึ่งถือห่อหนังสือห่อใหญ่ อีกข้างหนึ่งถือห่อข้าว สะพานนั้นลาดชัน มานีเกรงว่าจันทรจะลื่นไถลล้มลงไป จึงรีบวิ่งเข้าไปหาแล้วพูดว่าฉันช่วยถือห่อหนังสือให้ดีไหมจ๊ะ พลางยื่นมือไปดึงห่อหนังสือ จันทรกระชากห่อหนังสือกลับ ทำหน้าบึ้งรีบเดินกระโผกกระเพกข้ามสะพานไปโดยเร็ว มานีกับชูใจยืนดูจันทรข้ามสะพานไปอย่างปลอดภัย แล้วจึงปรึกษากันว่า ทำอย่างไรจันทรจึงจะยอมรับความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ จันทรเป็นนักเรียนห้องอื่นแต่มานีกับชูใจก็ถือว่าเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน ต้องช่วยเหลือเจือจุนกัน บรรดาเพื่อนร่วมชั้นของจันทรเล่าว่า จันทรไม่ยอมพูดจาเล่นหัวกับใคร เพื่อนพูดด้วยเขากลับทำท่าจองหองและตวาดเอา จนทุกคนอิดหนาระอาใจ ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ ครูประจำชั้นขอร้องให้เพื่อนๆทำดีต่อจันทรแต่ทุกคนก็เบื่อหน่าย ในที่สุดก็ไม่มีใครสนใจใยดีจันทรเลย มานีกับชูใจคิดว่า จันทรคงมีความทุกข์อยู่ในใจ เขาจึงคิดจะช่วยเหลือ เพื่อจะเป็นการบรรเทาความทุกข์นั้นลงได้ พอหยุดพักตอนกลางวัน มานีกับชูใจรับประทานอาหารกลางวันแล้ว จึงพากันมาหาจันทรพบจันทรนั่งกอดเข่าเจ้าจุกอยู่คนเดียวใต้ต้นหว้า พอมองเห็นมานีกับชูใจเขาก็สะบัดหน้าหนี ชูใจพูดว่า ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอจันทร เพราะเราไม่มีพ่อแม่เหมือนกัน จันทรนั่งนิ่งเฉย ชูใจพูดต่อไปว่า ฉันพูดจริงๆนะจ๊ะ ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอเวลาไม่สบายใจจะได้เล่าให้เธอฟัง จันทรพูดว่า เธอก็เล่าให้มานีฟังสิ มานีเป็นเพื่อนที่ดีมาก เขารับฟังความทุกข์ร้อนและช่วยเหลือเกื้อกูลฉันอยู่เสมอ แต่เขาไม่เหมือนเรา เขาไม่เป็นกำพร้าเหมือนเราสองคน เขาไม่รู้ว่าเวลาเราฟังคนอื่นพูดถึงพ่อแม่แล้วเรารู้สึกอย่างไร เราเป็นเพื่อนกันนะ จันทร ชูใจพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน จันทรหันกลับมาน้ำตานองหน้า เขายกมือขึ้นเช็ดและขยี้ตา มานีส่งผ้าเช็ดหน้าให้ จันทรรับเอาไปเช็ดน้ำตาแล้วซบหน้าลงร้องไห้สะอึกสะอื้น มานีกับชูใจเข้าไปนั่งใกล้ๆ ช่วยกันปลอบโยนจนจันทรหยุดร้องไห้ แล้วเงยหน้าขึ้น มานีกับชูใจเห็นตาของเขาบวมและแดง จันทรเล่าให้มานีกับชูใจฟังว่า พอเขาเกิดมาแม่ก็ตาย อยู่ต่อมาไม่นานพ่อก็ตายอีก น้าจึงพาเขามาเลี้ยงไว้ตามบุญตามกรรม เมื่อถูกลูกของน้ากลั่นแกล้งก็ไม่เคยได้รับความยุติธรรม น้าเขยเป็นคนใจดำอำมหิตมาก เขาต้องสู้หวานอมขมกลืนเรื่อยมา เขาเคยถูกน้าเขยใช้ให้ปีนต้นไม้ จนตกลงมาถูกตอไม้ตำเป็นแผลฉกรรจ์ที่ต้นขา โชคดีที่ได้ยาที่มีสรรพคุณมารักษา แผลจึงหาย มานีสังเกตดูก็เห็นจันทรมีผิวพรรณซูบซีด หน้าตาอิดโรย ท่าทางมีความทุกข์อย่างสาหัส เสื้อผ้าเก่าฉีกขาดและสกปรก ก็รู้สึกเวทนายิ่งนัก จึงตั้งใจแน่วแน่ว่าจะพยายามหาทางช่วยเหลือให้จงได้ มานีถามจันทรว่าน้าของจันทรมีอาชีพอะไร จันทรบอกว่าน้าของเขาทำเครื่องสานที่ทำด้วยไม้ไผ่ หวายและใบลาน เช่น เข่ง ตะกร้า หมวกและพัด ไว้ขายแต่ขายไม่ดี มานีฟังแล้วดีใจ เพราะแลเห็นช่องทางจะช่วยจันทรได้ พอดีระฆังสัญญาณดังขึ้น จันทรส่งผ้าเช็ดหน้าที่เขาเช็ดน้ำตาจนเปียกและยับยุยี่คืนให้มานี แต่มานีบอกว่ายกให้จันทร จันทรดีใจมาก ค่อยๆบรรจงพับผ้าเช็ดหน้าใส่กระเป๋าเสื้อ เด็กหญิงทั้งสามสัญญาว่าจะเป็นเพื่อนกัน แล้วแยกกันกลับเข้าห้องเรียน เพื่อนร่วมชั้นเรียนพากันแปลกใจที่เห็นจันทรมีท่าทางแจ่มใสเบิกบาน จันทรเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า มานีกับชูใจดีต่อเขา เหมือนฉุดเขาขึ้นมาจากขุมนรก ทำให้เขามีความสุขขึ้น และเขารู้สึกว่าเพื่อนทุกคนหวังดีต่อเขาเสมอมา ต่อไปนี้เขาจะดีต่อเพื่อนทุกคน เพื่อนๆได้ฟังแล้วต่างสรรเสริญมานีกับชูใจ เขาคิดว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์อย่างยิ่งที่ทั้งสองคนทำให้จันทรเปลี่ยนนิสัยได้ มานีเล่าเรื่องจันทรให้มานะวีระและปิติฟัง และขอร้องวีระให้ช่วยอ้อนวอนลุง รับซื้อเข่งของน้าจันทรเป็นประจำ วีระรับปากว่าจะช่วย เขาคิดว่าคงไม่มีอุปสรรคอะไร ลุงมีใจเมตตาชอบอุดหนุนจุนเจือคนที่ลำบากยากเข็ญ และลุงก็จำเป็นต้องซื้อเข่งเพื่อบรรจุผลไม้อยู่แล้ว คงยินดีรับซื้อเข่งได้เป็นประจำ มานีกับชูใจดีใจมากที่เขาสามารถทำงานชิ้นนี้บรรลุผลสำเร็จ วันรุ่งขึ้น จันทรยืนคอยมานีกับชูใจอยู่ที่เชิงสะพาน พอทั้งสองคนมาถึง เขาส่งห่อหนังสือและห่ออาหารกลางวัน ให้มานีและชูใจช่วยถือ ทั้งสองคนก็ถือให้อย่างเต็มอกเต็มใจ เด็กทั้งสามเดินคุยกันอย่างสนิทสนมไปจนถึงโรงเรียน พบวีระยืนคอยอยู่ เขาบอกว่าลุงเขาตกลงรับซื้อเข่งและฉลอมของน้าจันทรเป็นประจำ จันทรดีใจมาก เขาขอบคุณทุกคนที่หวังดีต่อเขา และขอร้องให้วีระไปบอกน้าของเขาด้วย เพราะถ้าเขาบอกเองก็เกรงว่าน้าจะไม่เชื่อ พอเลิกเรียนจันทรพาวีระ มานะ มานี ชูใจ และเพชรไปที่บ้าน บ้านของจันทรเป็นบ้านหลังเล็กๆ ปลูกติดกับพื้นดิน พื้นปูด้วยฟาก หลังคามุงจาก ภายในบ้านสกปรกรกรุงรัง มีใบลานตอกและหวายเส้นเป็นมัดๆ วางระเกะระกะ เครื่องสานที่ทำเสร็จแล้วหลายชิ้นวางซ้อนกันอยู่ น้าของจันทรกำลังใช้กรรไกรตัดผ้า เพื่อเย็บคลิปขอบพัดใบลานอยู่กลางห้อง เด็กๆเข้าไปยกมือไหว้ น้าของจันทรทำท่าประหลาดใจ แต่พอวีระบอกความประสงค์ให้ฟังว่า ลุงของเขาจะรับซื้อเข่งเป็นประจำ น้าของจันทรก็มีท่าทางดีอกดีใจ เพราะรู้จักชื่อเสียงของลุงวีระดี พวกเราเป็นเพื่อนของจันทรค่ะ มานีพูด จันทรขอร้องให้พวกเราอุดหนุนเครื่องสานของคุณน้า พวกเราก็อยากมาดู เพื่อจะได้บอกให้แม่มาซื้อตะกร้า หรือกระเป๋าหวายไปใช้บ้าง ฉันก็จะไปบอกย่าให้มาซื้อกระจาดไว้ใส่กระทงห่อหมกด้วย ชูใจพูด เพชรหยิบตะกร้าหวายใบหนึ่งขึ้นมาดูแล้วพูดว่า ตะกร้าใบนี้ราคาเท่าไหร่ครับ ผมจะซื้อไปให้แม่ ยี่สิบห้าบาทจ้า น้าของจันทรตอบ เพชรล้วงกระเป๋าหยิบเงินออกมานับให้สามสิบบาท น้าของจันทรทอนให้ห้าบาท เพชรเอาถุงหนังสือของเขากับวีระใส่ตะกร้า ขอบใจมากนะ เพื่อนของจันทรนี่ดีจริง น้าของจันทรพูดพลางนึกชมอยู่ในใจว่า เพื่อนของจันทรล้วนแต่เป็นผู้มีจรรยาดีและมีคุณธรรม ชูใจตอบว่า จันทรเป็นคนดี พวกเรารักจันทรค่ะ ครู่หนึ่งเด็กๆก็ลากลับ น้าของจันทรบอกวีระว่า จะให้น้าเขยของจันทรหาบเข่งไปส่งที่บ้านลุงทุกวัน จันทรเดินกระโผกกระเพกตามมาส่ง เขาดีใจจนน้ำตาไหล และขอบใจเพื่อนทุกคนที่เอื้ออารีต่อเขา พอจันทรกลับไปแล้ว วีระก็หันมาถามเพชรว่า เพชรเอาเงินที่ไหนมาซื้อตะกร้าตั้งยี่สิบห้าบาท เพชรตอบว่า เมื่อเช้าฉันไปรับจ้าง รุนรถเข็นของที่ตลาดแต่เช้าได้เงินมาสามสิบบาท ตั้งใจจะซื้อตะกร้าหาหน่อไม้ และของป่าให้แม่อยู่แล้ว เพราะของเก่าพังหมด พอดีได้โอกาส ฉันก็เลยซื้อของน้าจันทร เป็นการอุดหนุนเขาด้วย และตะกร้าของเขาก็มีคุณภาพดี ปิติพูดว่า พ่อของฉันสานของเหล่านี้อยู่ที่บ้านเป็นประจำ ฉันคงไม่ได้อุดหนุนเขา ไม่เป็นไรหรอก คนอื่นช่วยอุดหนุนแล้ว มานะพูด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา น้าของจันทรขายของได้มากขึ้น พอมีเงินจับจ่ายใช้สอย ฐานะก็ดีขึ้นเป็นลำดับ จึงฉุกใจได้คิดว่า จันทรเป็นคนช่วยให้มีรายได้ดีขึ้น น้าสาวและน้าเขยจึงเอาใจใส่ดูแลทุกสุขของจันทรมากขึ้น ไม่กดขี่ข่มเหงเหมือนเดิม ให้ความยุติธรรมทำให้จันทรมีความสุขขึ้น และเปลี่ยนไปจากเดิมเป็นคนละคน ก่อนเคยเงียบเหงาเจ้าจุกอยู่คนเดียว ก็กลับเป็นจันทรที่ร่าเริงแจ่มใส เรียนหนังสือดีขึ้น เข้าร่วมสมาคมกับเพื่อนฝูงได้ดี ไม่มีใครแสดงความรังเกียจเดียดฉันเลย